สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์เกตรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะคะ ช่องนี้นะคะมีแต่รถสวยราคาถูกรับประกันคุณภาพไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลล์เกตจะพามารีวิวรถ MITSUBISHI TRITON นะคะ สองจุดสี่ GLS Plus นะคะ เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูนะคะ รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งมาแค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญสภาพสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาขายถูกมากนะคะ ขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถในช่วงนี้นะคะ รับไปเลยนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ และรับไปอีกนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มีความน่าสนใจยังไงนะคะ รถสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันกับเซลล์เกตเลยค่ะ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นค่ะ เพราะที่นี่นะคะเรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากซื้อไปแล้วนะคะ ตรวจพบรถมีอุบัติเหตุ ทางร้านเรายินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทเลยค่ะ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะคะ การันตีคุณภาพ รถสวย ห้า ดาวทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวรถพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON นะคะ Double Cab สองจุดสี่ GLS Plus นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวรถนะคะ ตัวบอดี้นะคะ ค่อนข้างสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ เพราะว่า รถค่อนข้างจะไม่มีรอย ไม่มีรอยขูดขีดใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวรับชม เนี่ยค่ะ ตัวสีด้านภายนอกกันก่อนนะคะ อ่า นะคะ รถเรารถสวยรถเดิมนะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมนะคะ ออกแบบมาค่อนข้างลงตัวแล้วก็ทรงสปอร์ตมากนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ มีไฟ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ตัดขอบด้วยตัวสี อ่ะ ตัดสีดำอ่ะ <laughs> เป็นโครเมียมตัดสีดำนะคะ ซึ่งมีความดุดันมากนะคะ ในรุ่นของไททันก็ขึ้นชื่อแล้วนะคะ ในเรื่องของสายลุยนะคะ ซึ่งมาเจอคันนี้ต้องบอกว่าแจ่มจริงๆเลยนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ร้านเรานะคะ แถมยางใหม่ให้สี่เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางใหม่ ยางปีนี้เลยนะคะ เปลี่ยนที่ร้านเราเองนะคะ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ รถรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเรามีบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาการันตีให้เราด้วยนะคะ เป็นบริษัท Go Inspection นะคะ การันตีว่ารถเดิมรถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ มีบัตรรับประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของนี่ค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ในส่วนของตัวท็อปมีข้อพิเศษยังไงก็คือว่าตัวนี้นะคะ ตัว ตัวเปิดนะคะ จะเป็นตัวรีโมทเลยนะคะ จะไม่ใช่ตัวดอกกุญแจนะคะ สามารถเปิดได้เลยถ้ากุญแจอยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายนอกว่าสวยแล้วนะคะ มาดูภายในยิ่งแจ่มไปอีกเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ รักษาง่ายแล้วก็ดูสะอาดด้วยนะคะ เจ้าของดูแลค่อนข้างดีมากนะคะ ไม่ว่าในจะเป็นในส่วนของตัวเบาะหรือว่าเป็นตัวเพดานด้านบนนะคะ หรือว่า โอ๊ยได้ได้ได้ อ่า เจ้าของเดิมรักษาดีมากนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังนะคะ ยังมีความตึงไม่มีรอยขาดใดๆเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและเบาะด้านหลังนะคะ สะอาดเหมือนใหม่นะคะ ในส่วนของตัวนี่ค่ะ เพดานรถนะคะ ใหม่มากนะคะ ไม่มีรอย ไม่มีจุดด่างดำใดๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลรถนะคะ ไม่มีรอยถลอกปกเปิกเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมใช้งานมากๆ คือใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ในพวงมาลัยนะคะ มี ตัวมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยสามารถปรับได้เลยนะคะ เครื่องเล่น ดี วี ดี มี ให้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างในตัวรถของทางร้านเรามีการเช็ค เช็คระบบทุกจุดให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่าเครื่องเล่นหรือว่าตัวเกียร์ทุกส่วนนะคะ เราเช็คให้พร้อมใช้งานได้นะคะ ใช้งานได้จริง และไม่มีสึกหรอนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะคะ ก็ดูในส่วนของตัวภายในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์บ้างนะคะ เป็นจุดเด่นของทางร้านละอ่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเราเลยนะคะ เพราะว่าเรามีการการันตีรถเรานะคะ ว่าเครื่องเดิม ใช้งานได้อีกยาวๆ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะคะ มีการรับประกันตัวเครื่องยนต์เกียร์และเฟืองท้ายให้ด้วยนะคะ หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันค่ะ อนุญาตวาง นี่ค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ก็ไม่ต่างกันกับตัวรถทั้งภายนอกและภายในนะคะ รถเราไม่มีการ ปรับสภาพแค่ภายนอกให้ดูสวยหรือว่าภายในให้ดูใหม่นะคะ แต่เรายังมีการคัดสรรในเรื่องของเครื่องยนต์และคุณภาพรถมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์นะคะ เหมือนออกใหม่เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีรอยขันน็อต หรือว่ารอยเปลี่ยนอะไหล่มาเลยนะคะน็อตทุกจุดยังเดิมใช้งานได้นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ จากเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยการเคาะหรือว่าโป๊ะสีมาเลยนะคะ เครื่องในตัวของเครื่องยนต์นะคะ ก็ไม่มีตัว รอยรั่วซึมของตัวน้ำมันหรือว่าใดๆนะคะ ของตัวเครื่องยนต์นะคะ นี่ค่ะ รับประกันเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เรามีการตรวจเช็คให้ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าถึงระยะการต้องเปลี่ยนบำรุงแล้วนะคะ เราก็จัดการให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเซลล์เกตได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม สี่ ค่ะ หรือติดต่อ ไลน์ แอดได้ที่นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม สี่ นะคะ เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สามารถติดตามรับชมนะคะ รถสวยๆ ราคาถูกได้ที่แฟนเพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะคะ เป็นเพจอ่าเป็นเพจใหม่นะคะ เพจบริษัทนะคะ หรือติดตามรับชมทางช่องทางออนไลน์นะคะ ได้ที่ YouTube TikTok นะคะ พงษ์นิเวศกรุ๊ปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซลล์เกตต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ